ดูดวงชาวราศีมีน โชคดีดวงเปิด จะไม่ทนกับเรื่องราวต่างๆอีกต่อไป ในเมื่อดวงชะตาท่านจะเปิดขอทำนายว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี เปิดแล้วในปี 2567 จะทนกับเรื่องราวต่างๆอีกต่อไป ก็ต้องทนนะครับ ไม่มีสิทธิ์เลือกในดวงชะตา นะผมถึงแม้ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ก็ต้องทำในสิ่งที่ท่านเป็นอีกต่อไป ต้องอดทนอดกลั้นนะครับแต่ถ้าท่านไม่ทน ก็เรื่องเป็นสิทธิ์ของท่านครับ ไม่ผิด นะครับแต่ว่าการอดทนจะนำพาให้ท่านดวงเปิดไปยาวๆในปี 2567 การตัดสินใจเกิดขึ้นในโชคชะตาการชิงไหวชิงพริบ การแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะดวงชะตาเปิด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา ครอบครัวสุขสมสมหวังดังใจหมายจิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวขึ้นมา สวยงามสวยสดงดงาม โชคชะตาจะมีใครสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาและมีเกณฑ์จัดแจงตามแบบแผน รายได้จะสูงเป็นพิเศษภาระที่หนักหน่วง ที่ท่านรู้สึกอึดอัด ก็จะสามารถเคลียร์ได้ ปัญหาต่างๆจะเกิดความสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ ทุ่งข้าวเหลืองอารามหัวใจพองโตนะครับต้นไม้ อิงหลัง นะครับ ถ้วยทองเกิดขึ้นถ้วยรางวัลเกิดขึ้นนะครับการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน คุณจะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาเจรจาต่อรองและพูดคุยและถูกชะตาด้วย แต่ปัญหาต่างๆกลับเข้ามากับเบื่อหน่ายเมื่อถึงเวลา ทำไมข้าพเจ้าต้องเจอแบบนี้อีกแล้ว ทำไมข้าพเจ้าต้องอดทนแบบนี้อีกต่อไป ก็บอกได้เลยครับตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะครับการที่ท่านยอมเสียเปรียบ นะครับไม่ใช่แปลว่าท่านจะแพ้ แต่ถ้าท่านยอมเสียเปรียบอาจจะตกตำแหน่งบุญ นะครับจะได้สร้างคุณงามความดี ได้นะครับจัดแจงตามแบบแผนธุรกิจของท่าน ให้ราบรื่นยอมนิดเสียหน่อยจะเป็นอะไรล่ะ การที่ท่านจะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมองการไกลเห็นอนาคต ให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นนะครับผมอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดปัญหาต่างๆทำให้ท่านรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยว นะครับจิตใจนะครับเป็นผู้ที่ยอมแพ้กับปัญหาต่างๆนะครับผมแต่ให้ท่านอดทนเป็นอย่างมากเพราะว่าดวงชะตาขอทำนายว่าดวงเปิด ท่านจะรู้สึกฮึกเหิม ด้วยอำนาจบารมีวาสนาขี่ม้า อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหาร ศัตรูหมู่มาร โชคชะตาจะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย อะไรบางอย่างที่จะทำให้ท่านรู้สึก ความเร่าร้อนร้อนแรง ให้ท่านอดทนเพราะว่าท่านจะได้ต่อสู้กับใครบางคนทำให้จิตใจของท่านนะครับต้องปะทะอย่างเต็มๆ ใครบางคนจะนำพาข่าวสารจากต่างแดนต่างถิ่นเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองติดต่อเจรจาการค้าอาจจะมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับครอบครัวสุขสันต์ มีความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับ จัดแจงตามแบบแผนดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ครับคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้เจรจาได้ต่อรอง ท่านจะรู้สึกอึดอัด ขึงขังเอาจริงเอาจัง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำด้วยตัวท่านเอง ท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่มีใครช่วยเหลือท่านได้เลย ในโชคชะตานะครับผมจะได้มีเหตุการณ์ที่มีใครบางคน นำถ้วยรางวัลมาให้ ครับแต่ก่อนที่จะนำถ้วยรางวัลมาให้ท่านควรที่จะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าโชคชะตาตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือค้ำชูวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงตามแบบแผน นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาในโชคชะตา แสงสว่างจะบังเกิดนะครับเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับจะเกิดขึ้นเป็นในลักษณะโชคลาภเงินทองบารมี นะครับ จะกล้าได้กล้าเสีย มุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง นะครับผม ถ้าท่านได้พบเจอกับใครบางคนเขาอาจจะชี้นำทาง ทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ เกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงิน โชคชะตามีความสมดุลในครอบครัวและบอกถึงงานที่น่าสนใจ มีความทะเยอทะยานเป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นศูนย์กลางของความสนใจ เป็นคนที่มีฐานะในสังคม เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของผู้อื่น เป็นคนที่ชอบให้เรื่องรักใคร่ ในความสัมพันธ์ทางเพศเป็นคนที่อวดดี ชอบแข่งขัน มีความสามารถในการเป็นผู้นำ เป็นคนที่อบอุ่น มีความกล้าหาญ มีความเชื่อมั่นในตนเอง เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนมีเสน่ห์ที่ไม่ธรรมดา ผู้หญิงทุกคนมีความสำเร็จในการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ช่วงชะตาเป็นคนรักธรรมชาติ เป็นคนรัก และคิดในแง่บวก นะครับชาวราศีมีนตกตำแหน่งที่ดีมาก เพราะฉะนั้นใครอยากมีคู่เป็นชาวราศีมีนถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ โชคชะตาในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน ครับผมข่าวดีเกิดขึ้นในดวงชะตาควรที่จะต้องนะครับปรับปรุงแก้ไขหรือถวายน้ำมันตะเกียง สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในดวงชะตาของท่านอาจจะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวาย ครับผมว่าพรุ่งนี้จะต้องไปเซ็นสัญญานะครับซื้อขายที่ดินก็ได้นะ ครับต่อรองเจรจาจะเป็นผล บวก นะครับจะเป็นผลประโยชน์แก่ตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีมองการไกลถึงอนาคต ครับจะได้ปรับปรุงแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับท่านจะเป็นผู้ให้ ครับคุณจะเป็นผู้ให้ จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จแก่ตัวท่านเอง ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับ สนับสนุนทางช่องได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ